ม่วนอยู่ผู้เดียว มางานดองบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาผูกแขนบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย ฮะ เจ้าสาวบ่ได้ผูกน้ำกันบ่
ยังบ่ทันมา
เออ
สิว่าเอามา
สารวันกำลังไปแล้วเพราะว่ายังยังพังสบายอีกจะพูดก็ได้เนาะ หยุดขึ้นกันแล้ว
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของแม่นายนภาเบ้อสุขุสู่คน บ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับแม่นายนภาคือเก่าพี่น้องเอ้ยพบพ้อกันมื้อนี้ก็อากาศดีดีเนาะอากาศ มืดครึ้มอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ คือฝนสิตกนี่แหละเนาะ แต่ว่าก็ตกไปแล้วเทื่อนึงตอนเช้ามืดพุ่นแหละ โดย มื้อนี้แม่นายนภากสิพาพี่พาน้องไป แสดงความยินดีพี่น้องเอ๋ยไปร่วมงาน ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งเนาะนั่นก็คือบ่าวเวียดบ้านเฮาพี่น้องเอ๋ยหลายๆคนก็ คือสิฮู้จักคือสิเคยเห็นเพิ่นเนาะ มื้อนี้เป็นมื้องามยามดีพี่น้องเอ๋ยเป็นมื้อมัดข้อไม้ข้อมือเพิ่นเนาะ คือเงียบสมอยอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้เพื่อนเพิ่นก็อยู่ทางพุ่นแหละเนาะไปพี่น้องเพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็ไปร่วมงานนำกันเลยจ้า
สารวัน
<laughs> โอ้ ม่วนอยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย
นกขึ้นแล้วก็ย่อยอนนอนเอวคือจังแล้วแต่กินไก่น้อยคนสีลอยลอย ไปเด้อคนสีลอยลอยไปเด้อน้อง
นะ ม่วนอยู่ผู้เดียว มางานดองบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ มาผูกแขนบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย ฮะ เจ้าสาวบ่ได้ผูกน้ำกันบ่
ยังบ่ทันมา
เออ
สิว่าเอามา
สารวันลาลง ลาลงสารวันลาลง ลาลงสารวันลา
อ่ะสบายดีเด้อเนาะ เออเด้อพวก
โอ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เอาเดียว
มาจักใส่ขายสิ้นจักใส่กูจั กล้องเนาะ
จับไก่เห็นหน้าเจ้าบ่าวผู้ใด
ไอ้เดี๋ยวหน้าจะบ้าเอาเห็นหน้ามึงนะ
เออ
เนี่ย เอาละบ่นี่ ลำสารวันก็ลำไปแล้วเพราะว่าอยากอยากพังถวายอีกจัดปุ๊บก็ได้เนาะ เงือกขึ้นกันแล้วพอลำถวายนี่ก็ได้เนาะ สิยุมาแต่ไสเด้มาลำให้เพิ่นฟัง เอาวนบ่วนก็อย่าว่ากันเด้อเนาะ
บรรยากาศในงานก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดนา
คนบ่หลายปานใดเนาะ
คนงาม
แบบเขาเจ้าบ่ได้นั่ง
น้องแม่
มากับบางคนก็แบบเพิ่นแต่งเป็นชุดให้แบบนี้เลย บางคนก็นั่ง ก็เลยเฮ็ดให้คนบ่หลายปานใด
บ่ให้ใส่ลำนี้
ผู้ไปผู้มาหลายงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
นี่มอยนี่
หลายงานควบกัน
น้ำนองนั้นเฮ็ดจังใด อีหลีได้คนงามมือ
จักหน่อยก็จังสิผูก <laughs>
คำเอ้ยกันเด้อน้องแม่น่ะมาแล้วกะตั้งไว้คำใส่ลำนี้ยาว เฮ้ยเกี่ยวเอาสาวน้องแม่นสำเล็กเพื่อเจียวเอาสาวน้องแม่นสำน้อย
งานมัดแขนพี่น้องเอ้ย
น้องแม่นละก็นอ
งานนี่จะเป็น
อีหลีได้คนงามมือ อาเกย
ล่าเอาอันไผ่มาเฮือนบ่
อยาก
เออ
เป็นเคยสิเอาบ่
คือบ่าวเวียดได้เฮเมื่ออยู่บ่บ้าน
บ่บ่ได้เมื่อ
เออ
ไก่ก็เลยบ่เมื่อ
แบบเจ้าสาว
บ้านนี่มึงบ่เงินแต่บ้านนี่
แบบเจ้าสาวมาพี่ โอ้ อยู่ถ่าได้ลูกเด้อ มาเบิ่งเพิ่นพรพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยเอาบ่บ่ลำหรืออาย
แต่คืนนี่แหล้วเนาะ
แต่คืนนี่
แม่ละสองบอน
สอนแต่ละบ่เมื่อยังว่านะ ยังบ่
สบายดีเด้อผู้สาว
ทำเอ้ย
ผู้สาวก็บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย
กอง ให้ตัวมวยห่วงปีศาจ เอาบ่หมอลำเอาบ่
เมาเลยม่วนอย่างเดียวตักไว้ตักไว้อยู่
เอาบ่คือเคย
ใครบ่พอนก็ย่านะข่อยสิพอน <laughs> เออ
ข่อยม่วน
หมอลำบ่
มันหยุดบ่ได้เลยจ้ะ
เอ้ยอาเกยอา
แล้วซื้อเบียร์ได้นะ
กลายว่าซึมเลยเจ้ากะ
เออ
<laughs> เข้าไปผูกเข้าไปมัดแขนกันเด้อพี่น้องบ่มีผู้จับกล้องให้ สิได้โจ้ไว้ก่อนเนาะ
บ่ได้นอ
ผูกแขนแล้วก็สิมาเอาพูดได้อบัดนี้
เป็นผูกแขนซอยได้
มาขายมาลาบซีนนะ
บ่เนา
ขายมาลาบซีนนะ
ไผหมอลำบ่ไม่จะสีดำปี
นี่ สิเอาไปทงเมื่อกินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย
อีหลีได้คนงาม
บ่ได้มีผักบ่ บนมีพักบ่
บ่มีนะเลย
ได้ลาบแล้วก็ถามพักพร้อม <laughs> คนกำลังทยอยมาพี่น้องเอ้ย มาเรื่อยๆเนาะ งานดองบ่าวเวียดพี่น้องเอ้ย งานมัดแขนอยู่ที่บ้านโคกป่าวายนี่แหละ หลายๆคนก็คือสิฮู้จักเพิ่นอยู่เนาะเพิ่นก็เป็นยูทูบเบอร์สายบุญ
เท่านางคันน้องใดน้องแม่นลูกสอง ทางอายใส่ละสี่หางคันใดลูกพี่โอ้ยละแม่นลูกทาง ทางอายนั้นก็สี่เอา อีหลีได้คนละงามมือ
สบายดี
ไอ้นายเอ้ยกูเอิ้นมากินลาบชีด
ถือดู ไปถ่ายคลิปก่อนเขาเดียว
เคยน้องแม่นละแม่น้อง
ในเพื่อนบ่
ไป
เอาบ่โอ้ยบ่าวพี่ชาย อีหลีได้คนงามมือ
อ้า สบายดีน้องเอ็นนะ สบายดีน้องม่อม มากับไผนะ ฮะ เสียงดังพี่น้องเอ้ยบ่ค่อยได้ยินปานใด
เฮ้
มากับพ่อบ่
ยเมื่อบอกขันเมื่อนำอายละจำพรคำมากินดับน้ำ
เป็นอะไร ตั้งมาดองนี่
เท่านางเป็นเคยละดีแม่อาย
เป็นพี่น้องกันบ่
ทางง่ายนะแม่ละซื่นใจ ไปบ่ที่เมื่อน้ำอายบ่
หากมาเศร้านี่
ไปบ่ที่เมื่อเมืองจะพรบ่ให้ลูกบ่หลอดเดียวบ่บ่รับบ่
หากมาเศร้านี่บ่ มาแต่คืนนี่ ฮอดละวงแน่เนาะ โอ้ยเสียดายข่อยบ่ได้มาเมื่อคืนนี่ ห้องจากกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่าบ่ได้ยินจังใดก็ขอขอโทษขออภัยเด้อเนาะ
ทำนางท่านมาน้องแม่ถึงนี้จังไว้คำใส่ลำสี่หา
เสียงดัง ฮะ เสียงตู้ดัง ยิ้มด้วยถ่ายรูปนี่
แห่งเอ๋ยจบก่อนนั้นไว้สอนี้ ปีหน้าก็จังต่อคอน
บ่ได้ไปหาน้องเพิ่นแต่เฮิงเลยเนาะ
อยู่เด้อ ขอลาลงแล้ว
ไป ไปกันเด้อ
เอาพอหอมปากหอมคอเนาะ
เบิ่ง
นออาจารย์ปูเนาะ
ไปรอเบิ่ง
เออ รับให้ฟัง
โอ้ นี่เด้เนาะทางงานกะ ก็สิมีผ้าคอนผ้าหนึ่งพี่น้องเอ้ย
อะไรลูกเป็นเป็นลูกคืนเด้อแม่มาเปียกก็ลูกคืนเด้อ เอาไปซึ้งแต่ก็เพียงเด้อ
มามาเบิ่งทางครัวอยู่ไหน
คนลอยหัวเอาลูกคืนเด้อ ไม่ใช่ให้เนาะ คนหายใจ
สบายดีคือว่ารับหูรับตาอยู่ <laughs> ดังไฟอูดเจ้าของพี่น้องเอ้ยพอดีมื้อนี้ก็ ล่มขึ้นเหนือเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นนั่นว่า ครัวเพิ่นเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ยหนึ่งข้าวเป่าไฟ เบื้องหลังเบื้องหลังงานแต่ง <laughs> เออยังหนึ่งข้าวซ้อนอยู่ติ เออ ผู้ใดทางหน้าเพิ่นก็เป็นหม่องเพิ่นครัวกินพี่น้องเอ้ยอยู่ในบ่ โอ้ยกินไปสั่งเด้อกระตุกกระตุ้ยอยู่ <laughs>
ไก่งัวงานดอก
<laughs>
ตักแกงคนแน่ วันไฟว่าได้
อาหาร การกินที่เพิ่นเสิร์ฟแขกในงานก็สิมีแบบลาบลาบงัวเนาะพี่น้องมีทั้งลาบดิบลาบสุก แล้วก็มีแกง อันนี้บ่แม่นนี่อันนี้ก้อยหนังเนี่ย ก้อยหนังแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดกิน เด้อในยืนถ่าเด้อลูก นี่ลาบอยู่พี่นี่ นี่เด้ นี่เด้พี่น้อง เพิ่นยังบ่ได้สูบเพิ่นเตรียม มักเพี้ยไว้ชื่อเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นซุปแล้ว เลือดแดงจะวายอยู่ <laughs> เห็นเด้โสมหน้าของพ่อครัวกับพี่น้องเอ้ย <laughs>
ดังไปเลยดังไปเลยดังเลย
ฮะ
มันรับประทานอาหารเช้าสิดอก
เพิ่นเพิ่นกล้าเกียม สิเฮ็ดลาบเนาะไว้อันย่อแขกในงานนั่นแหละ ยังเถาดาบ่ได้มีพักบ่
นี่
อันนี้เป็น เป็นน้ำโพนบ่ เดี๋ยวเพิ่นเอาพักลงนะพี่น้อง แม่ครัวก็งามอีหลีเนาะปากแดงปล่อยอยู่ <laughs> เมื่อคืนนี่เป็นแดนเซอร์ว่าเมื่อคืนนี่ เออ ป้าไว้โลดลูกตั้งไว้โลด ตั้งไว้ แขกคนก็สิบ่แน่นบ่นาปานใดเพราะว่า มีคน ไปคนมาเนาะ อันนี้ก็สิเป็น เคยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินถ่าย่อ
เอาเซ็
ข้าวแขกคนน่ะเนาะ อ้าวเปิดแพทบ่
โอ้พี่เสียเอาบ่ห้างอาหารสองคนซะ
อ้ายความจำข่อยเต็มเลยพี่น้องเอ้ย
ขอเสียงคนสาวไม่ห่างเด้อ
เตือนขึ้นมาเลยเนาะ
บ่ห้างเฮียปาก
ตัวนี้หลังนี้สิเป็นเฮือนเจ้าบ่าว
เมียอายบ้านองอาจาเอา
โอ้
ฝากใจเจ้า
ม่วนอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
เด้อเท่าใหม่ เป็นพ่อห้างน้อง
เบียร์เหล้าเป็นเบียร์ของคนจริงใจ
ใจ สาวยุคใหม่
<laughs> แต่เบียร์บ่จริง
ใจงดงา
แต่คนบ่จริงใจเนาะเมาเสย
ม อายก็เป็นละคนธรรมดา อายน่าเป็นพ่อห่างคอยต่ำ ยังอยู่สองคนทุกลำบากเท่าคำยากงาคำทุกละกำน้ำใจ อย่าแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอายแม่นบ่ของอายแม่นบ่นนละโอ อย่าเบาที่นำ ใจกับน้องไอ้ที่ขอสัญญา มาน้องมาถ้าน้องจริงคือเก่า ถ้าน้องเห็นดีแต่งกันเลยสองเฮา เรื่องเมียเก่าน้องอย่าได้น้อยใจ ลูกหญิงชาย ให้ไอ้มาเลี้ยงซอย เอาเกี่ยวกันแน่เกี่ยวกันแน่หอดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวจะหลงคู่กันไปแล้วกันเด้อ ยกขึ้นยกขึ้น พ่อแต่มึงที่บอกท่านอาจารย์เนี่ยเจตนา ใจกับน้องไอ้ที่ขอสัญญา มาน้องมาถ้าน้องจริงคือเก่า ถ้าน้องเห็นดีแต่งกันเลย
บรรยากาศก็ เย็นสบายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้พอดีเมื่อคืนนี่ก็ฝนตกเนาะอันนี้
น้องอย่าได้น้อยใจ ลูก
พื้นยังเปียกยังซุ่มอยู่เลย
ไอ้สิขอเลี้ยงซอย เอาขอมือขอมือ ขอมือคนโสดเนี่ยนะขอมือคนโสดเนี่ยนะ